สำบายดีพี่น้องพบพ่อกับซ่องบ่าวดาวบ้านนาพี่น้อง มื้อนี้สิมาตามติดชีวิตน้องเนย มาคุ้มให้ภาพไปกลจิหล่อพี่น้องพูน ไปแล้วผูกับพ่อเพิ่น พูน ได้อยู่บ่เนาะสองพ่อลูกเพิ่นนี่ เอ้สงสัยพอได้แล้วคน หาคุดจิหล่อ ไปพี่น้องลงไปเบิ่งนำกัน น้องเนยกับคุดพ่อน้องเนย ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อผู้ใดกดเข้ามาเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรับชมให้เด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสบายดียามแลงพากันออกหาอยู่หากินแถวข้างเทียงหน้าหน่อยเฮานี่ละพี่น้อง ไปลงไปเบิ่ง โอ้สองพ่อลูกเพิ่นนี่คือขยันแท้ ไปสิกินน้ำกินเด้อถือมาให้
สบายดีพี่น้อง
เอาไหม
สบายดีพี่น้อง อ่ะกินน้ำนะ เห็นอยู่ห้องมันเลย ขุดไป
จะไปจกได้ท่านถึงอ้าวถึงแหละพี่น้องปุ่น โอ้ยสมซื่อนั่งอยากมาได้นี่นะ เขา
ก็ได้ตัวหนึ่ง
ขาวๆเนี่ยบ่แม่นติ ให้มันได้แล้วมันเต้นเขาชวนมันบ่ได้ได้ได้เนย
อืมเดี๋ยว
นี่นะขาวๆเนี่ย
นี่ว่าฮัจจกบ่
ใช้ยงกับปลาลุงเบิ้ง
ดี
นี่จิหล่อพี่น้องตามติดชีวิตน้องเนยวันนี้
ใช้มันใช้กระคานไม่ใช่
อืม ตัวเข็มก็ลุยคุดเต็มที่เลย เห็นจะบ้านน้องเนยเฮา มันแม่นอยู่บ้านเนยคุดไปเต็มที่เลยเมื่อยซื่อ แม่นอยู่ดาว คุดจิหล่อเด้อพี่น้องหากินแรง แถวขางเทียงเฮา ไปไกลก็ยังเขาขุดเบิด จิรอปีกเบิดเลยเนาะคู่มือนี่ คล้ายกันกับบัวเลยอันนั้นเป็นไดได้ จักโตก็ลอยโตโตเศร้าพันว่าซั่น
ขึ้นอยู่บนเอ้ยเอาดูแม่ในคุดไปที่
มันขุดไปสักที่ได้เนี่ยมันเมื่อยเอง
ก็มึง
เพิ่งสิหาหายเลย เราขุดจิรอเด้อพี่น้อง ตัวใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเป็นปีกไปละ เขาว่าเฮ็ดปวกออกพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปหามื้ออื่นเช้าพุ่น รอชมสิพาพี่น้องไปแต่เช้าๆเลย แต่ว่าเฮานอนหน้าเฮากับแบบตื่นมาแล้วก็ขึ้นโคกเลย น้องเนยอีหยังน้องเนย
อะไรของเธอ
คุยมันหั่นนะเนาะเฮ็ดจะ เฮ็ดจานคือเฮากลนนี่เนาะ
คิดไปตัวคน
โอ้ เฮ็ดขี้ตัวน้องเนยบ่
เมนอยู่เลย
หาเห็นอยู่บ่เนย ก็พอเพิ่น
ไม่รู้จะ
เนี่ย
แม่นของพ่อดาวนะ
โอ้ยจะตัวเอาอีก
ฮะ
ตัวเอา
เอาแล้ว บ่แม่นติเนย เด็กเนาะดาว
ปวดโผ
อืม บ่มีบ่มีหางต่อ
เลย
โอ้ยไปแล้ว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 
อะไรอ่ะ
ตักมัน
ลงไป
น่ะ
วิ่งไปตรงหัวโพด แล้วบนหัวโพด
เบิ่งหัวโพนก่อนพอเหี่ยวอ่ะ ผู้นำน้องเข้านะเต็มพังเลยเนาะ เมื่อว่างหันดูดเอาจนแห้ง บานนี้น้ำมันลงมาเด้ ก้นไปที่แล้วเนย โอ้ผักกระเดาค่ะนะดาว หลับสินเด้ แกงน้ำใหม่เด้ว่าถึงเลย มันเบียนบ่ เออเห็ดเสื่องคนก็เป็น หูเพิ่นนะเบียนสายเบียนครัวอยู่ ดินเหนียวเลยค่ะเนาะ ถ้าแม่นเข้าบ่มากุนเมื่อวานก็ได้อยู่ค่ะ
หือ
ซับเลย
ลงไปโป่งโป่งโลกบ่ายสิไปเข้าน้ำทางได้
ลงไปเป็นหูปวก
โอ้โห
เป็นจิรอซับ
คิดแล้วอยู่เนาะ หลงมาแล้วนี่ลงถีบเลยนะ
บุกคนน่ะลงถีบเลยบ่ น้องเนยมันแมนอยู่บ่ แมนมาสั่น บ่แมนก็อย่าไปก้นนะ ถ้ามันบ่แม่นนะเสียเหือเสียแห้งเฮาซื่อๆ ปลามีปลาคอใหญ่ได้นี่ดาวบ่อนบุยเลย เพิ่นได้ดาวปลาบ่อน ปลามาแต่ไส
มันจะหลุนไปเลยเออนี่ อะไรอ่ะ
พูน ฮะ พอดาวก็ได้แล้วพี่น้อง ตัวที่เท่าไดนี่
ตัวที่ ที่สามที่สี่
โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำของน้องเนยพี่น้องเพิ่นนี่นี่ดาวนี่ นี่มันขี้ตัวเฮาเบิ่งแน่พี่น้อง นี่อันนี้คือคุยของมันนะแต่มันขี้ตัวเฮา ถึงจะได้แม่ว่าซั่น ถึงอะดีบ่ แม่นบ่เนาะ
ตัก
โอ้ยผู้จริง
มีตะปีเงิน
จกอาโลกันเห็นปีกมัน อืมพูด พูดจิรอ นี่ตัวจิโปมจิรอ มา
อุ้ย
ตาม ลงน้ำ
ฮิวจะได้จ้า
เลี้ยงเลยพระเห็ดนี่
ไผ
เห็ดหูของคือหูใหญ่แท้
เฮา
มันจะได้เยอะ
เลิกกระดากระเดีย
เห็นดิ แต่ว่าเห็นปีกมันเลย เบิ้งไม่นำหาหายบ่
เห็นอยู่นะ
โอ้ย กิโลพี่เนาะ อัดลงไป โอ้เพิ่นก็ได้เพราะเพิ่น โอ้ยมันคือตัวดำแท้ลูก
ตาก มันดำ
เบิ้งล้างก่อนล้างน้ำก่อน ไปมาใหม่อีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง อย่าลงของลูกมา ปล่อยลง ของกับบ่มีงา โอเคไป น่ะแม่นอะไร น้ำหูมันนะลูกมันจะบ่เสีย เห็นมันเนาะ โอ้คนเก่งได้ ให้ไม่นำถือเด้อของมันสิเหีย
เออ ตัวบอกปีพุทธ
แม่นอยู่
อย่าหาเถิง
ปลูกอิหยังคือสิงามเนาะไอ้นี่
ฮะ
สังเกตดิน ว่าไม่นำว่าว่า ได้อีกแล้วผู้พอดาวนะ ตึกมา ปูโอ้ นี่ จิรอ ปล่อยลงของเฮา นี่
เลิกกันแล้วกันเดียว
ให้ไม่นำปุ้นซอยบ่
เฮ้ บ่เมื่อยถัง
เมื่อเรื่องอันแนวเพิ่นอยากมาเฮ้ย งานถนัดของนางพี่น้อง ตอนนี้นางกำลังจุกเอาละ มันแมนจิรออยู่บนเนาะโอ้
เฮ้ยกุ๊บกุ๊บกุ๊บ
ครบเลยแม่
เฮ้ยไป
เอาละแม่เอาละแม่ โอ้ย นี่พะลุง ใส่ของไว้ ให้มันโชว์นั่นนี่อยู่บ่
พี่ยุ่น
โอเค
ได้จ้า
น้ำปลาวันนี้แล้วเรายังมาเอา ได้ไปน้ำพอ กูพอได้ได้อีกแล้วผู้ อึ๊บ ขี้แตกครับ
ขี้แตก
เอามาใส่ของไว้ อย่าลง
ขี้แตก
โอ้ย
แต่ลงก็ได้นะ
อึ๊บ นี่จับลงของไป นี่ ไปหาเพิ่มพี่น้อง ไปเรื่อยๆเฮากัน ไปเรื่อยๆ พอดาวเพิ่นเทิงไว้ไว้เทิงอีกแล้วพี่น้องพวกนี้
เอาขุดไว้เฮ้ย
อืมน้องเนยได้จักโตเลย
ไหนอ่ะ
ได้แล้ววะสัน เย็นมึงแรงกับพากันออกมาหากินแรง ถึงอยู่บนน้อนางเอกหน่อยเฮาอยากกล คุยจิหล่อ
จะพูดกัน
จกปุถทีได้เคียบไม่งอดตอดนะ ว่านี่ก็ไป ไปจิหล่อมาเจ็ดแปดโต
เลิก
อยู่เลิกปะ
เหนียวติ้นตัน
<laughs> ถึงเลย ก้นหายเลยดาว จับมันไปยางไปน้ำพอ
จากนั้น เหนียวติ้นตันตื่นๆนะ
อืม
เหนียวต้มปุ้ยเลย
ก้นมุนอุ้ยปุ้ยเลยเห็นเลยเห็น นี่เนยเห็นเลยเนย มีคุยหนึ่งนี่คุยใหม่ๆเลย
เฮ้
ยางไป ยางไปอีก
เออ
ตัวหน้าตัวหน้า พี่พี่ พี่พี่
เออ
แม่นบ่ อืม ก้นก้น เมื่อย โอ้ยมาแต่ใช้เด้อันนี้นะ
ที่หน่อยผูกแขนเอากับผูกแขน
โอ้ได้อีหยังอันนั้นนะ
ญี่ปุ่น
อีหยังในมือนะ
นี่กระเทิงเลยแม่อืมธนู
ฮะ
ธนูไม่ธนูอยู่
ธนู เออมา โอ้ที่รอน้ำพอเข็มให้
ห้ากระเทิงเลยแม่ ห้ากระเทิงเลย
ใช้
จะเอาค่ะ จะเอา
โอ้ขับพองไอ้หัวมันเป็นอหยังขาวๆขับพองไอ้แมวห้อง <laughs>
ยังอ่ะ
วันนี้ไอ้โมวะไปก่อน <laughs>
หาใหม่เพียงแต่ เออบ้า
เห็นอยู่หูมันน่ะ
เดี๋ยว อ่าก็ตัดทาง
มันก็เหยียบให้เด้ มีสองหูพอได้เนยมีสองคุยเด้นี่คุยนี่
เออเออ ต้องคมมีห้าดับ
โอ้โหไปจะถึงไว้แท้เนย ได้หลายตัวได้น้องเนยก็ได้ สู้ไม่ถอย หืม เข้าบุคคลบ่ เอาก็แม่น ช่องคุย เนื้อมึงอย่าเห็นมันเสียเลย ฮะ ฮะ มาเอาสั่น
คิดมาห้าบ่เห็นแม่ห้าเวนสับ
เป็นอะไร คือวันนั้นน่ะ ใช่ โอ้โห ป้าคือตัวใหญ่แท้อู้ตัวใหญ่ใหญ่ได้ดาว น้องเนยกำลังสิปอนกิโล ลงเลยเด้ ลงของไปแล้ว เออแม่ไม่ได้มาบ่มื้อนี้
เราอยู่บ้าน
เออยังเพราะว่าไปได้ยินเสียงปากเลือดแต่โม่บ่
อืมก็ไปอีก
อ่า
กับเฮา แล้วที่คนหนึ่ง คนตัวนี้ ห้าคนดิ
ถามน้องเนยน้องเนยให้กลอยู่บ่
น้อย เฮาบริสามสามยังเออเอออยู่
โอ้ยยังบ่คือ ยังคือเก่าเนาะ
แกนที่โหล
ว้างมันคือเทิงไว้แท้ช่องสามบาทหนึ่งมึงดูเทิงเลย <laughs> บ่น่าเชื่อ
เดี๋ยวนี้ไปนี่เป็นตาบอกแม่เนาะแม่เนาะ
เป็นแต่สิเทิงไว้แท้
ได้อะไรสิเพิ่ง
โอ้
จักบรวดลงไปเฮียงอีหามเลย
โอ้ย
ที่เรา เอาเห็ดให้เฮาจะเห็ด
ยังดื้อคือเก่า
เอาเห็ดให้เพิ่นได้น่ะ จักเพิ่นไปถิ่มอยู่ใส่
ไผ
ไอ้หมูจักไปถิ่มธนูตัวตัวไหนจักอยู่ใส่
เออ
มาไปหาสิหาเราก็เบิ่งเลย
เห็นอยู่ในหูมันน่ะ ถึงอีกเลยพี่น้อง
เอออย่าคบเขาท้อง
มามามา
ท้องจับจับ กูบ่ได้อยากมันโคบสับใส่ยิงกูถูกม้วนหมุนด้วย
เอ อ โอ้ย
แค่เป็นเลย
เสื้อผ้าของเธอ ใครอันตัดผมให้นะ
ไอ้ฉัน ไอ้ฉัน
ได้ได้แล้ว เห็น
พวกอันหนึ่งถ้าบุคคลผู้ต้องสมบัติกันเชิงไงนะ
ไอเอกที่หายไปจักเมื่อไปไหน
เดี๋ยวเจ้าสิไปคุยดิจ้ะ
พุทธเดินนี่แล้ว
เขาก็ไปน้ำ ไอ้เอกมาเขากันไปเลยเมื่อเขาเมื่อเลย
เอามาบานเลย นี่เบิ่งดูเนยเห็นในหูมันนี่
ดูหูตัวเขาอีกแล้ว
ปลาตัวปักใหญ่เลย
ไปครับทำ
ให้คลอง โอ้ย อะไรเต๋อพังไป นะ
ตัวบอกอีโต
นะ
อืมอืม
โอเคมากลับแล้วโอเคมา โอ้น้องคำพองเมื่อบ้านแล้วก็น้องโม ไปกันยางเมื่อเลย ไปนี่เอากะ ได้ได้เติบ
กดที่กิโล
ให้มันตันหัวอยู่นี่ละ มูเสียบ่ เถื่อแล้วมันอยู่ในตื้นๆค่ะบ่เห็นมัน แล้วมัน ไป เห็นเจาะ ป้าพี่น้อง มารุ่นอีกแล้วหัวใจเต้นรัวๆน้องเนยน้องเนยว่าน้องเนยเห็นอีหยังพี่น้อง มาว่าอยากได้ฮอจิโร่บาทนี่ ดาว ไปกำลังสิย่างกายได้เนยเนยพย่างมาในนี่ อุ้ยอุ้ยว่าซั่น
เอาให้ผัวยังสมออกอยู่
อ้าวพี่น้อง เฮ็ดปวกอีหยังมาออกแล้วนี่ นั่น เบิ่งดูดาว เอาคุยเอาเลยดาว อ้าเฮ็ดปวกคือออกวะนี่
คือออกได้
มันคือออกได้อีกไหมจังวะ มันออกก็ได้นี่
เรื่องของก็ได้
อืม อืมแดงไผ่กับพ่อแดงไผ่ไป
ที่ได้ไปหาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ อุ้ย
โอ้ ย โอ้ย
เจ้าอย่างไกลนะ
ป้าโถดอกไงเลย
อืม
ขี้หินแหกออกได้เนาะเนย
อืม
งึดแล้วนะนี่ เจ็บไปจากลมเมื่อกี้นี่
อืม
โอ้ย
แค่จอกข้างหมกกันเท่าเลยดิ
โอเคไปยัง
โอ้ยปวดคือบ่ออกดูดิ
อืม ก็ว่าแหละ
พูดเลย
จิรอขึ้นมาเห็นจิรอ
วอ
ถามชีคุย
อันนี้
ไหน
เฮ็ดปวกก็ได้
นี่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 
เอา รวมกัน ทำซีคุยหัวบอลเดียวกัน
ถูกบ่
ให้ปวกก็ออกโอ้น้องเนยตาดีอีหลี พากันกล เสียมถือกันใช่แล้ว กลับมาแต่กลจิรอเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ปดาวกับเมื่อส่งค่ะแม่ แล้วขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแล้วสบายดีเบิดสุขสุขคนเนาะได้บอกลายนี่จิรอกะเดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งก่อน นี่พี่น้องจิรอได้หลายเติบเด้ ใครก็บ่ไปเด้เด่น เห็นบ่
เห็นเลย
อืมได้หลายเติบเนาะ
เออ
ลาเลยลาไปด้วยภาพจิรอเต็มของ